อ่ามื้อนี้ยายแดงมาเข้าสวนพี่น้องมาเข้าสวนแต่บ่แม่นสวนยายแดงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสวนน้องสาว เป็นสวนน้องสาวเพิ่นจะปลูกผักสวนครัว น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในสวนเพิ่นเนาะ นี่จะเป็น ผักกะเพราเนาะพี่น้องเพิ่นจะหว่านใส่กระถาง หว่านใส่กระถาง นี่ก็จะเป็นข่าเนาะ เป็นกะเพราหว่านใส่กระถางงามพี่น้อง มันจะเด็ดไปพักไปพัดแล้ว นี่จะเป็นผักผักหอมปอมนะพี่น้อง บ้านเฮาจะ ฮ้องผักหอมปอมเนาะ เพิ่นออกดอกแล้ว นี่ใบกะเพรา สวยงามอีหลีพี่น้องเพิ่นหว่านใส่กระถาง เดี๋ยวยายแดงก็จะมา ลักเอาของเพิ่นไปอั่น ปลูกอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่สวนยายแดงก็มีอยู่แต่ว่า มันงามเนาะ นี่จะเป็น ผักโหระพาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผักโหระพาเนี่ยยายแดงก็มาขอน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องว่าจะเอาไปปลูกเพิ่นก็ว่ามาเอาเลยเพิ่นว่า แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มาปลูกเห็นน้องเพิ่นงามเนาะพี่น้อง เพิ่นหว่านใส่กระถางพี่น้อง หว่านใส่กระถาง สวยงามอีหลีพี่น้อง เป็นใบโหระพา นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือ เพิ่นเอามาปลูกมาแปะไว้แล้วเป็นผัก นี่จะเป็นผักสะระแหน่เนาะพี่น้องผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่เพิ่นจะเป็นกินแบบ แบบฉุนๆแห้งเนาะ แต่ว่าก็เป็นใบสะระแหน่เพิ่นจะฮ้องผักสะระแหน่ต้นเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นผักอีตูเนาะ ผักอีตู เข้าสวน นี่ก็จะเป็นหอมแพรวเนาะผักแพรว จะมีต้นมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมะเขือคืน นี่ก็เป็นมะเขือขาวมันเป็นหมาก มันจะเป็นต้นผักขะแยงเนาะพี่น้องปลูกใส่โฟม นี่ก็ใบโหระพานะพี่น้องโอ้ยเป็นสวนน้อยๆเล็กๆแต่ว่ามีกินทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นต้นสัง เพิ่นเอามาปลูกงามคักพี่น้องต้นสัง ออกมาทางนอกนะพี่น้องมันจะเป็นดอกไม้ต้นดาวเรืองนะพี่น้องมันจะปลูกดอกไม้ต้นดาวเรือง ก็เป็นต้นกล้วย บรรยากาศ สวยๆเนาะพี่น้อง เลาะนำฮั้วนำสวน อยู่ข้างบ้านพี่น้องอยู่ข้างบ้าน ต้นมะเขียบก็ดกดกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นี่จะเป็นทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะเป็นทุเรียนน้ำ เป็นทุเรียนน้ำพี่น้องดกดกปีนี้พุ่น เห็นหมากมันบ่พุ่นทุเรียนน้ำแต่ว่าเพิ่นเป็นลูกบ่ใหญ่เนาะเป็นลูกน้อยแต่ว่าเพิ่นก็จะ เป็นยาเนาะพี่น้องเพิ่นว่า ทุเรียนน้ำนี่เป็นยาเพิ่น หมากเพิ่น จะเห็นบ่พี่น้อง ลูกเพิ่นก็ซ้ำนี่เดี๋ยวเพิ่นก็จะสุกเนาะ เพิ่นจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน ยายแดงว่าจะตอนไปปลูกอยู่หน้าอยู่เนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นจะเป็นต้นเข็มนะพี่น้อง นี่เลยทุเรียนน้ำเนาะพี่น้องนี่ นี่ลูกเพิ่นจะออกประมาณนี้นี่ นี่ ทุเรียนน้ำเนี่ย ปีนี้ดกคักพี่น้องเอ้ยเป็น สิบเศร้าลูกอยู่คือ เพิ่นปลูกไว้ข้างสุทางหัวแล้วพี่น้อง เป็นของน้องสาวหลา แต่ยายแดงว่า ขอพันธุ์น้ำเพิ่นไปปลูกอยู่ แต่ว่ารสเพิ่นให้กินลองเบิ่งแล้วนะพี่น้องจะเป็นรส อมเปรี้ยวหวาน จะเป็นทุเรียนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สะออนหมากเพิ่นพุ่น ดกได้พี่น้องแต่ว่าใบเพิ่นจะ บังไว้เนาะ ทุเรียนน้ำผู้ใดบ่เคยปลูกอะ ใบมันนี่เพิ่นว่าเป็นยาเนาะพี่น้องหมากเพิ่นก็กินเพิ่นว่าจะเป็นยาจะเป็นทุเรียนน้ำเนาะเพิ่นเอามาแต่ภาคใต้ เพราะว่าหลานอยู่นี่เพิ่นไปเอาผัวอยู่ภาคใต้เนาะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ปลูก เพิ่นปลูกสองต้นก็เป็นสองต้นอยู่พี่น้อง เป็นทุเรียนน้ำเนาะ หมากมัน หมากทุเรียน หน่วยใหญ่ได้พี่น้องอยู่เทิงพุ่น งาม แต่ว่ายายแดงก็ให้เห็นแต่อยู่ ตัวมันไก่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นทุเรียนเบิ่งหมากเพิ่นพี่น้อง อาคลิปนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามตาสินยายแดงจ้า